พอกิ๊กแงกมานี่เดี๋ยวเป็นเรื่องเหลืองอยู่ครับปาน
อ้าวนั่นนั่นนั่นสัญญาณที่ดีแล้วจ้า
นั่นครับผมสัญญาณที่ดีแล้วครับปาน
เอาไอ้เอา ยังยางต่อละไอ้
แงครับผม
<laughs> นางเอกของเราจ้าพี่น้องเอาเลยเด้
เบิ่งแง่ครับผมโอ้ยเอาเลย
เอาเลย
โอ้ย
พี่
เปิดชมความงามอีกครับผม
หมูเพิ่นหมูเพิ่น หมูเพิ่นอยู่ทั้งพี่ไอ้
โอ้ยงาม
อยู่นี่เนาะ
งาม
ว่าแม่น้อง
โอ้ยดำกูมูคนนี้โอ้ยเจอไม่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านคือเราครับผม
จ้าทางนี้ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกับวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะจ้าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสิ้นเดือนแล้วเนาะแป๊บๆจ้า
แม่นครับผม
วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้าพิกัดวันนี้เขาก็มาพ่อกิ๊กก็ว่าขึ้นฮอดภูขึ้นฮอดเขาอีกคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
จ้าไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าขึ้นภูขึ้นเขาวันนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมวันนี้จะมาพิกัดผู้จองครับผมตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปครับผม อ่าครับผมเริ่มต้นขึ้นมากับมาเลาะ แถวป่าห้างก่อนครับผมจากที่มีเห็ดหยังบ่ดอกครับมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันเด้อครับผม เขากับบรรยากาศที่เงียบๆลมพัดเย็นๆครับมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็เทิงหลังเขาก็บ่ทันเห็นผู้ใดครับผมมีแต่พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผม พ่นแม่กิ๊กย่างก่อนละครับผมให้เบิ่งบรรยากาศแถวรอบเขานํครับผม ไปครับผมลุ้นน้ำกันเด้อครับบัด ที่พอเห็ดหยังบ่ครับผม เอาครับผมมานี่เห็นเห็ดละงูบานครับผม ก็เป็นสัญญาณที่ดีหรอกครับ ว่ามีเห็ดเกิดอยู่ครับผม
สี่บาน
ให้หูว่ามีเห็ดเกิดอยู่ครับผมโอ้สี่บานนะครับ
สี่บาน
ครับผม
เอามาว่านมาว่านจะได้จุ่มอยู่
<laughs> เมื่อวานนี่หาอยู่ป่าลางครับบ่ได้ขึ้นภูเขา แต่ขึ้นมาก็สิเห็นจูมอยู่ครับผม
หาเห็ดปวกน้ำเพลินเนาะ ว่านหาเห็ดปวกน้ำเพลินแต่ว่าบ่ได้
บ่ได้พ่อดอกเห็ดปวกพี่น้องผมเมื่อวาน
บ่ได้เห็ดดอกเห็ด งอกบานจากสี่บานติดจะใส่กระตาใหญ่
อ้าว ลุ้นน้ำกันไปครับผมเป็นสัญญาณที่ดีว่ามีเห็ดอยู่ครับ
ไป
พี่ไม่กิ๊ก
นั่น
จูมอยู่ทั้งข้างกันเลยครับผม
โอ้ยเมื่อกี้เห็นตะบานที่แหลกนะเห็นบ่
พอกิ๊กแงกมานี่เดี๋ยวเป็นเรื่องเหลืองอยู่ครับปาน
อ้าวนั่นนั่นนั่นสัญญาณที่ดีแล้วจ้า
นั่นครับผมสัญญาณที่ดีแล้วครับปาน
เอาไอ้เอา
ตัวนี้กิ๊กตรวจไปให้เห็นวัตถุดอก
อ่ะ
นี่ครับผมทางดอกบ่ใหญ่ครับผม
ดอกบัวใหญ่เนาะ ลูกหลาบ่ลูกหลาบ่ ดอกจูมเขาก็สิใส่กระตาหน่อยเนาะ
เนียนครับ
โอ้ เหล็กแหกม่านเฮาเป็นเห็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้อง
ทุนทั้งหลังคิก
อันนี้ก่อนบ่
จ้า ให้หมดก่อน
สาม
ตัวพอตัวแปรครับผมเห็ดละโงกี่
ส
แถวป่าห้างพระลานนี่ครับผม
ห้า
โอ้เป็นสัญญาณดีๆเด้อครับ
หก
ลุ้นน้ำกันอีกครับผม
ว่าเฮาสิมาหลายวันนี้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนั้นก็ได้เล็กน้อยอยู่จ้ะมื้อขึ้นมานั่นจ้ะ ใส่กระตาหน่อยจ้ะ เป็นละโงกตูม เอาลุ้นน้ำกันอีกจ้ะพี่น้องว่าสิเด็กสิมาจำได้ไปเลยจ้า
ครับผมอันนี้ขึ้นมาหลังเขา มาป่าใหญ่ครับผมบริอยู่แถวมนาพระลานหินครับผม
เก่าไอ้มองเก่า
หมองเก่าครับผมไม่คิดว่าไปเบิ่งน้ำกันครับ
ก็บ่หลายเท่าเก่า
สองบ่
จ้า
โอ้สองก็ยังดีครับผม
โมสองโมสอง
เพิ่มเติมกันไปอีกครับ เก็บเลยคิก
โมสอง <laughs> เมื่อนั้นเลยโมหาหรือโมหกนี่นะโมหกเนาะ หรือโมหาวะจำบ่ได้เมื่อก่อน
หมู่หก
โอ้นี่สวยอยู่จ้ะหามีสองดอก เอ้านางเอกผู้จองเฮาจ้า
ดอกแรกครับผมบัตร ของเห็ดชมพู่ครับผม
นางเอกเฮา
จ้า
เอาเห็ดพึ่งขาลายจ้ะบัดนี้
ขาลายเลือดครับผม
นี่จ้ะ จ้ะ อีกดอกนึง สองดอก
แต่กระดอกบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่อวบครับผม
นี่ก็แม่นแต่ว่ามันเพิ่นสิไหวบ่หรือบ่ไหว นี่ดอกนี้ไหวเนาะ นี่เป็นเชือจ้ะ
แม่นครับ อืมดอกที่สองครับผม
นางเอกผู้จอง
แต่ว่าก็มีแมงซิมเนี่ยครับผม
แม่นจ้ะแต่ก็ยังโอเคจ้า
อ้าวไม่กี่ข่อยเลยครับผม
นี่อ้ายนี่อ้ายหมู่เพิ่น มีเพื่อนอยู่ดี
ตอนนี้หมูอยู่เนาะ
ลิปสติกจ้า
อ่า
อ๋อ
นี่ครับผมลิปสติก
มีแหงยางต่อละไอ้
แมนครับผม
<laughs>
ขึ้นมาเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆสีไข่อยู่ครับผม
มีแหงยางต่อเนาะ
แมน
มีกำลังใจยางละจ้า เมื่อวานหาหยาแห้งหน่อยเนาะ
หาบ่มีเลยแล้วเฮ็ดเลยบ่ครับเมื่อวาน
อุ๊บ
หาอยู่ป่าลางครับผม
หาเห็ด หาเห็ดแนวอื่นมาหาหยา
หายากครับ
จ้า ทางอ้าย
แม่นสีชมพูบ่นะ
เออ แม่นจ้ะล่ะ
อยู่ในหกอยู่เด้ครับผม
แม่นแม่นอ้ายแม่น กิ๊กเบิ่งละได้บ่เห็นเลยอ้าย
บ่
แม่น
หัวแสดงว่าตาพอคิดนี่เขาทายอยู่ด้วยสัตว์
ผ่านผ่านมาเนี่ย
<laughs>
จ้า เอาพอเห็ดปวกพี่น้อง
เอาบ่พอเฮ็ดปวก บ่พอเฮ็ดปวกขาวกับพอเฮ็ดปวกแม่ย่านี่แหละครับ
ปวกอีหยังนี่ ปวกไม่ยาบ่เฮา
ปวกดอกเดียวเด้
<laughs> ปวกดอกเดียวแต่อยู่โพนบ่
โอ้แต่ว่าดอกงามแฮงครับผม
จ้า
เป็นแต่เป็นหมู่เนาะ
จ้าแมน มองนี่ก็มีอยู่น้องดำ
ดอกบานกำลังพอดีครับผม
แม่นจ้ะไอ้เบิ่งกระตาเฮานะ
เออ
เห็ดละโงกได้สิบดอกแล้วเด้อจ้ะ
<laughs> มาเบิ่งเห็ดกอครับผมบัด
เห็นได้ดอก
เห็นหนึ่งดอก เนี่ยมาเห็นสีเหลือง
หนึ่งดอกก็ยังดี งามอยู่ตัวละไอ้
สุดยอดครับ
งามก็เหมือนนั้นเดียว
<laughs> มันนั้นดอกบานหลายเนาะ
อืม จ้ะ นั่นไปนี่
เออโอ้ยดอกกำลังบวบ
นั่น
บ่ทันใหญ่แห้งครับผม
นี่
อืมดูตรงโปะ
เออ
สวยสุดยอด
เฮ็ดก้อมันนี่ก็ห่างเนาะ
อืม
เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็มีคนขึ้นมาอยู่จ้ะพี่เนาะ เมื่อก่อนเมื่อกี้ก็พอกี้ก็มาว่านก็มีคนขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อืมก็เก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะ เอาคือเป็นจั่งซี่ปวกกินบ่
พวกเล่นขาเพิ่นครับผม
มันดอกของที่นี่ อ่า
เอาได้อยู่บ่ล่ะ
สิพ่อได้ปนมาเนาะ
<laughs> ไปตำแจวเนาะ
แม่นจ้ะ
ตำน้ำพริกตำแจวครับผม
จ้ะทองขาวอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
เก็บสะสมครับมื้อนี้
จ้ะ โอ้ เป็นยังไง
<laughs> อยู่ใต้ไม้ครับผม
อึ๊บอึ๊บ
โอ้โอ้
เอา งามนี่จ้ะ
สวยสวย นี่ดอกครับผม
พี่ไอ้
เอาอย่างแน่เพิ่นอยู่โพนพี่น้อง เอ้ย
งามอยู่เด้อ จ้ะ อีกจะดอกนะ
อืมสวยสวยงามครับผม
อ่ะ ชึบ จ้ะ
ดอกกำลังตะเปาะครับผมบัด
อีกจ้ะ สะสมไปเรื่อยๆจ้า
ดอกชมพู่ครับผม
อืม หนึ่งชมพู่เขาอีกจ้า
เอ้าเอียงกัดเนาะ
อ่ะ แม่งกินแล้วไอ้ โอ้กินเบิดเลยค่ะเลยเครื่องเดียว <laughs> อ๋อนี่ดอก ตะปูตะปิพันพี่เนาะ นี่จ้ะ นี่มินิมอนอยู่ตัวนี้ <laughs>
<laughs> ไอแคนครับไอแคน
โอเค โอเคมา จ้ะ ไอ้ไอ้
อ้าวเจอของดีครับผม
ไอ้ พอแล้วพอแล้ว
อืม ยังไงพี่น้องผม
พอแล้วจ้า
โอ้ยให้เจอปากนี่เด้อครับ
งามแห้ง
โอ้ย
นางเอกของเราจ้าพี่น้องเอาเลยเด้
มึงไงครับผมโอ้ยเอาเลยกิก
เอาเลยเด้
เอ
เอ้
้
ย
ย
สวยจ้า
สวยงามไหมครับผม
เอ้ยสีชมพูอองตองเลยชมพูเข้มเลยเนาะไอ้เนาะ
แมนครับผม
เฮ้ยนึกว่าสิปอเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้างามๆเลยจ้า อ๋อน้องชมพู่อีกดอกจ้าก็เป็นจังซี่
อืม
โอ้ปวกกิน
อืมโอ้กิน
โอ้ยนอเสียดายคักขาผลบ่ได้เลย พี่
เปิดโชว์ความงามอีกครับผม
หมูเพิ่นหมูเพิ่น หมูเพิ่นอยู่ทั้งพี่ไอ้
โอ้ยงามหลายครับ
ปาด เป็นหมูเลยได้อจ้าหมูนี้ หมูหาบ่ไอ้
หมู่ห้า ครับผม
จ้ะ
เอ้ยงามแฮงครับ
อีกจ้ะ
ดอกนี้คือเป็นตะแคง
แม่งกินขาคือกันที่ละ อีกจ้ะ เฮ้ยดอกนี่ ดอกใหญ่เลย จ้ะ อุ้ยอ้ายเฮ็ดปวก
โอ้ย
พอเลยเฮ็ดปวก
ปวกตาบพี่น้อง <laughs> มันปวกธรรมดาเลยครับปวกตาบ เห็นไหมครับผมป๊าด
เอา
ขาเพิ่นคือหักเด้ กินมันเลิกกว่านั้นเด้อ แต่คนในส่วนมากขาเพิ่นจะบ่เลิกหรอกครับ
ปื้ย
เอ้ยปิ่งป่นพี่น้องผมบัด
ขา
พูดนะ
แข็งกระเดจ้า มาฐาน ปาดอ้ายอ้าย
โอ้ยพี่น้องงามๆดีแล้วครับ
งามแห้ง งามแห้งอ้าย
มึงเนี่ยครับผมโอ้ให้หมุนเลยเด้อครับผม
เอาอ้ายมนมา
หมุนหมุนครับหมุน
หมุนมาเก็บภาพเนี่ยจักบาท
โอ้ย
มันคิดเอามีดมาสองด้วยจ้ะมัน
ถ้ามีหน่อยมีใหญ่คือเก่าครับ
<laughs>
เตรียมพร้อม
สวยๆจ้ะ อีกจ้ะ อุ้ยงามแห้งจ้ะน้องชมพู จ้ะ
พอคิดย่างกายมาพอเห็นนี่พี่น้องไม่คิดว่านี่เด้เออจ้ะ โอ้เขาทาแฮะ มันก็ติดกันนั่น
อันนี้ดอกอันที่มันเป็นก้อนที่ละ
มันเปื่อยทับเนาะ
แมน
แต่ดอกจริงมันงามอยู่เด้อครับ
งามอยู่จ้ะนี่ดิ
อืม
นี่นี่ดอกนี่ที่ขาเพิ่นจ้ะ
มาประทันกันตอนจูมอยู่แล้วครับพี่น้องผม บานใหญ่ครับเห็ดละโงกแดง
ตอนบานก็เอาตอนบานนี่แหละ
เอาตอนบานเลยบ่ <laughs> ไปครับหาน้ำกันอีกครับผม น้องดำครับผม หนึ่งดอก
อุ้ยพี่ดำ
<laughs>
<laughs> ว่าแม่น้องดำเด้ พี่ดำจ้า
น้องเล็กบ่เนี่ย
มันนี่ น้องเล็กน้องดำห่างๆเนาะมันนี่เนาะ
นี่ครับ เปิดไปตองคือเป็นตาหักเลย
น้องดำที่ละนี่ไอ้ ตะเปาะตะเปะ
<laughs>
ตุกปุกติ๊กปิ๊กอันนี้ จ้ะ นี่พี่ใหญ่
โอ้ยดอกงามอยู่ครับผม
จ้ะ นี่ไอ้
เอาได้บ่ได้
ได้
โอ้ยไงครับผม
ได้ละเนาะ จ้ะ ยังอีกดอกนึงเลย อ่าอุ
อืมดอกนี้งามครับผม
้ย อันนี้น้องใหญ่คือกัน
ขาเนาะ
จ้าคุณอ่ะ
อุ้ยดอกนี้ก็งามด้วยครับผม
บุ้ยขาเพิ่นเนาะ อีกดอกไอ้
เด็กเต้นรุ่นนี่สุดยอดเลยด้วยครับ
อู้หุ่นอีกดอกนึง
เห็นไรที่ไหนเห็นไหม
นี่จะเอาดอกนี้ก่อน พี่ พี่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 ดอกให้เลย
เวียนกันนี่ครับผม
ปาดบังขาเพิ่นเพิ่น
โอ้ย ขาเป็นขาครับผม
แม่งกินขาจากหน่อยนึงจ้ะ อีกจ้ะ
กำลังโผล่ดินขึ้นมาครับ
เป็นจังสิ
อืมขาอวบ
จ้ะ
อืมยังมีตอมปันเฮ็ดอัน
อืม ปานนี้ผมขาดงเนาะ
นี่ครับ
จ้ะ
อืม
พี่น้องนะ โอเคโอเค
หาเห็ดเป็นเส
โมแม่นเขากลมแล้วเวลาเขาลุกไวๆมันกระสีตัวละเป็นวิงวิงดิ
กระทันหันแห้ง
ห้ามแห้งดอกนี่พี่น้องป้าด ไปจะเสียบกระโมเนาะบางครั้งนี่เด้อพี่น้องพูดนะ <laughs> อันนี้มันจ้ะ นี่จ้ะ
<laughs> ตัวงามหน่อย
ดอกนี้ ละเอียดหลม
เราใส่สีหมูหมูกับลิง
นั่นจ้ะ อืม
ออกมาจังใดเนาะครับ
เป็นจังไดนี่
จะเอาใดบ่
จังว่าดีดเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเป็นจังได
<laughs> มันต้องสอยดู โอ้
บ่ได้ดอกอ่ะ
บ่ได้บัวเพื่อทั้งดอกเนาะ
แม่น
เพื่อก็อยากเกิดอยู่แต่ครับแต่หางบ่
มดก็กิน จะเกิดอยู่แต่ครับ เอ้าอยู่นี่ล่ะ <laughs> อีกจ้ะ อีกจ้ะ
เป็นจุ่มเลยเนาะ
แม่นแต่
อืม
จุ่มสามเนาะ
หมู่สาม
จ้ะ
พี่พี่กิ๊ก พี่พี่เนี่ยมาให้แดงแดง
ลิปสติก นี่หน่อยเท่
โอ้ เนาะ ลิปสติกหนึ่งหลอด หลอดสองนี่เป็นลูกครึ่ง
สีแดงกับแดงว่ะ
แดงกับแดง
โอ้ยตัดขาสับ ตัดถุงเท้า
อ้าวหมู่เพิ่นครับผมบัดนี้ แดงจึงคือได้ไปจิกแหนมมา ครับผม โอ
เนี่ยมา
้
นี่มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่
นี่อยู่ครับผมบัด
จ้า จ้า อืม
<laughs> ตัวนี้แดงดีเนาะ
เห็นจ้ะ พอได้จิ้มอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
จิ้มแต่ทางขึ้นมาแน่อยู่เนาะ
จ้า
นี่เห็นแน่อยู่ครับเห็ดละโงก เห็ดหลายคือว่าท่านหลายดอกครับ
บ่ไรก็ดีใจ <laughs> ผลของสวยๆงามๆผู้ใดก็มักผู้ใดก็ชอบจ้ะพี่น้องจ้า มันดำอีกจ้า
ดำครับผม
พูดอีกดอกนึง อีกจ้า อีกอ่ะ
ดำกะขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับผม
เป็นน้ำหอมเนาะ
นี่น้ำหอมจ้ะ
หอมมังหันหางแฮ หอมนี่ก็จังกะเห็นแน่อยู่จ้ะ อีก หอมดอกใหญ่ๆน่ะก็บ่หลายปานนี้เนาะ จ้ะ
นี่ครับเพิ่งได้ข้างเลยคิด
เอาเลย
นี่ยืนดับสลืออยู่
กินดำคือ จ้า อีกจ้า
โอ้ยดำกูมูเพิ่นเลยโอ้แต่ว่ามีสองเด้อครับ
จ้า อาร์ตคือสวยแท้
กำลังพอดีครับผม
ดำแต่สวยดินี่มันยังงามเลย
อวบน้ำเนาะโอ้ใบตอง
โอ้ยแม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ เนี่ยกับใบนั้นเด้งขึ้นนั่นทั้งในกับแม่นั่นอ่ะ เห็นแบบแบบนี้ เห็นบ่ล่ะมีแต่ใบตองบัง
ว่านั่นบ่ เห็นบ่ เห็นเห็น
เด้อสิเก็บขึ้นให้เบิ่ง ปื๊ด อือเอาออกมานอกพี่ดอกชัดๆเอ้า
เพิ่นนอนน้ำดินไปเลยเนาะ
แม่นเห็นดอกน้อยเดียวนึง แบบอวบจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้ะ อวบอีกบ่นี่
ว่าบ่
อวบปันไดจ้ะ อีกดอกจ้ะ มาพอเห็ดตาโลวันนี้พี่น้อง
เห็ดตาโลครับผมซื้อเป็นตะยานด้วยครับแต่ว่าแสบ
แบบ
นี่ครับผม
เป็นยาเย็นน้ำเนาะ
นี่ครับ
เป็นยาเย็นน้ำเด้อจ้า
เอาเป็นของหวานสุดยอดด้วยครับ
เห็ดของหวานนี่กรุบกรุบกรอบกรอบเลยจ้ะพี่น้อง ตัดขาเพิ่นออกน้ำเวลานะคะจังหละง่ายจ้ะพี่น้อง ล้างล้างยาก <laughs> เพิ่นนี่ โอ้ยออกมา
แต่คันฝนเล่นๆเพิ่นสิออกหลายกว่านี้เด้ครับ
แม่
เพิ่นมักน้ำฝนนะครับ เพิ่นบ่มักความแห้งแล้งเด้อครับเพิ่น
นี่นั่นน่ะอีกจะได้หมดเขาไปเอาเลย เมนูของเพิ่นจะ เฮ็ดดิบได้เฮ็ดสุกได้เนาะ
นะครับผม
แต่ว่าเพื่ออนามัยเราก็เฮ็ดสุกเอาจ้ะพี่น้อง
แม้กระทั่งสิลาบก็ต้องลวกก่อนครับผม ค่อยมาลาบครับ บางคนเขาก็มักดิบเลยก็มีครับ
ดิบเลยก็ได้แต่ว่าเราอนามัยต้องลวกนะ แต่ราคาเพิ่นรูดออกแล้วบ่ อีกจ้ะ เยลลี่
ท่อน้ำเลี้ยงเพิ่นก็คืออันนั้นเด้อครับคือฝนถ้าขาดฝนเพิ่นก็สิเหี่ยวแห้งไปเลยเด้อครับบ่คือเฮ็ดแนวอื่นครับ
นี่จ้ะ
เฮ็ดแนวอื่นฝนเซาตกแหน่ส่ำหนึ่งดินแห้งส่ำหนึ่งเพิ่นก็ยังเกิดได้แต่เพิ่นนี่ก็ขาดฝนไปแล้ว ถือว่า เรียบร้อยครับ ตัวนี้เพิ่นบ่มีใบตองห้องเพิ่นก็จะเปื้อนได้จักหน่อยครับผม
อืม ตัดขาออก สองดอกแพ็คคู่คือกัน <laughs> ข้างอันนั้นดอกนึง
เก็บเลย เก็บเลย มันใช้ไม่กี่เก็บไปเลยครับผม
ไอ้อะ เป็นแต่เตะเลย
ข้างหน้าผมนี่ครับผม มันไม่กี่เก็บเลยด้วยครับผมบัดนี้เก็บแล้วครับเบิ่งน้ำกันอีกทีหนึ่งครับผม มาเบิ่งน้ำกันครับ สิพาไปหาเห็ด อย่างอื่นครับผมสิพาอวยลงครับผม
หลายเติบนะ
นะครับในร้ายเจอด้วยครับผู้โอ้ ว่ามันลูกมันก็งุนปอกแล้วครับผมโอ้ ลำใหญ่ครับผมบอกผิด <laughs> ไปครับผมไปหาเห็ดทางลงเมื่อครับผม น้องดำอีกครับผม
สองดอก เกิดกับน้องจ้า ดอกนี่
<laughs>
น่ารักจุงเบย ห่างๆแต่งาม จ้ะ เว้นมือนึงก็ได้บานจ้ะ พอได้จับได้บายเพิ่นนี่แหละเนาะ
ดำนี่แหละครับ
น้องดำกับน้องชมพูจ้ะวันนี้ กอแดงจ้า
ขอแดงข้างลงเหมือด้วยครับ โอ้ดอกแบบไง
ใหญ่แต่แม่งกินแต่ท้องขาวอยู่จ้ะ
เตรียมตะกร้าอยู่หน่อยแต่กับตะกร้าใหญ่ก็ใส่ไปละเครื่องใส่
น้องดำจ้า อีก อีกดอกนะ
อยู่ห่างกันเนาะ
ห่างกับทางท้อจำในนางบไดมาเอาดูดอกไอ้
<laughs> แม่สุดยอด
<laughs>
โอ้ย ดอกที่งามเลยครับผม แดง
บานบานสวย
เออบ้านสวยเนาะ
เห็นจ้ะ
สวยอยู่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ายโมงครับ
ไปหมด
บ่ายโมงกว่าแล้วครับผม
สายอันนั้นสายบ่มันสวย
เอาสายเนาะ
จ้า
สวยสาย อืม
ภาษาอีสานนี่สวยกับสายอันเดียวกันบ่อย
อืมภาคกลางเขาสายคือสายสวยคือสวย
ออกจากหนองดำมากอะเจอขาลายจ้า โอ้ขาลายคือ ว้า
โอ้ย เฮ็ดปวกอีหยังนั่น
ปวกไงอยู่เลยอาจจะ คือเฮ็ดปวกตาบบ่
ลูกตาบ
เนาะ
บ่สมบูรณ์แฮะ
นี่ นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยคือเฮ็ดปวกไม่จริง
อึบ มีดอยู่ไอ้ก้นกระตาผลมีดใหญ่ เอามีดหน่อยสมก็ดอกหน่อยนะหน่อยเนาะ
อืม โอ้
ขากลับแม่มาเบิ่งหมองเก่าเนาะ
ครับครับ นี่ครับแย่มาเบิ่งหม่องเก่าเอามื้อเช้านี่เห็นสองไข่ครับผม
เพิ่มโผล่ขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง
เอาสิ สองไข่ครับผม แม่นบ่แก่เบิ่งนำเด้อ มันโผล่ขึ้นหม่องเก่านะครับผมหม่องเก็บมื้อเช้านี่ขึ้นไป งานลงมาก็มาเก็บ
มาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีกนั่น
อีกครับผมมาเบิ่งอีก
กะแม่นตัวเนาะจ้ะนั่น
โอ้แม่นดีครับผม
มีมองเขาจีบมองสาวเลยเนาะนี่นี่ขาตัดขาจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม ไปไป ไปครับผมเหมือนผ้าอวยกลับลงจากหลังเขาแล้วครับผม ลงมาแถวเก่าแถวขึ้นเมื่อ หาเล่มลงอีกครับผมมาเทื่อพอ เฮ็ดละงูคนโผล่ใหม่ เช้าดินก็เก็บไปนำผม
อืม ทุกอย่าง ทุกทอนแรก
มาครับผมมาเบิ่งผลงานครับผมคิดหอดผู้หอดเขาอีกครับมื้อนี้ ผลงานพอกี้กันเมื่อกี้ครับผม
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
เฮ้ย มื้อนี้มีอากาศที่ร้อนครับมื้อนี้อากาศร้อน
แล้วมีลมอยู่เนาะ
มีลมอยู่ครับผมแต่ว่ามีแดดครับ
แดดออก แต่ว่ามีลมเย็นอยู่ค่ะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิแดดได้โดนปานใดครับผม
ลมพัด จ้ะ ก็หมานอยู่จ้าหมานคือเก่าเนาะ
ครับผม
หมานกว่าเก่าหมานกว่าอันหมู่บ้านอยู่เนาะหมู่บ้านหาปลาลางประมาณปลานี่จ้ะพี่น้อง วันนี้เราได้เห็ดสวยๆคุณภาพเด้อจ้ามาในกระตาหน่อยนี่จ้ะ
นี่ครับผม
กระตาหน่อยนี่คุณภาพล้วนๆเลยจ้าเป็นเห็ดละโงกเนาะ ละโงกตูมแล้วก็ เห็ดเผิงสีชมพูจ้าเห็ดกอแดง แล้วก็เห็ดเผิงขาลายบ่หลายเนาะ
ครับผม
เผิงดำบ่ได้มีเด้อจ้าในตาเนี่ยเผิงดำเอามาใส่ตะกร้าใหญ่พี่จ้าพี่น้อง
นี่ครับผมลงดำ
น้องดำกับเห็ดละโงกบาน ดอกหนึ่งแล้วก็เห็ดกอบานเนาะแล้วก็ปวกตาบจ้า ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะในช่วงที่เฮ็ดหายากเนาะ
แม่นครับผมสุดยอดครับผม
จ้าถือว่าหายากเด้อจ้าเมื่อวานเราก็หาจนว่าได้กระตาหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ใส่สองกระตาอยู่จ้ะพี่น้องตาหน่อยกับตาใหญ่เนาะ ผลงานมื้อนี้เนาะจะเป็นคลิปของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกแปดจ้ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำด้วยจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ